ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็ได้บรรยายธรรมะในหัวข้อ อริยสัจสี่นะตอน ที่ว่าด้วยชาติปิทุกขาเนี่ยแม้ความเกิด ก็เป็นทุกข์นะญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟังมาโดยตลอด ก็คงจะพอมองเห็นภาพแล้วนะว่าการเกิด เป็นทุกข์อย่างไรนะโดยเฉพาะการเกิด ในอบายภูมิทั้งสี่ซึ่งเรียกว่าเป็น ทุกขทุกข์โดยแท้นะเพราะว่าโดยมากถูกบีบคั้นด้วย ทุกขเวทนาแม้ตอนมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีทุกขทุกข์ มากพอสมควรเหมือนกันนะเช่น ความแก่ความเจ็บความตายนี่ก็เป็นทุกขทุกข์นะ หรือว่าไฟไหม้ น้ำร้อนลวกอะไรอย่างเงี้ยฟ้าผ่า ตึกถล่ม นะ หรือว่าน้ำป่าไหลหลากอะไรที่เราได้ฟังข่าวคราวมานะถูกคู่อริ ทำร้ายทรมานประสบอุบัติเหตุพวกนี้ก็เป็นทุกขทุกข์ ที่เราเห็นกัน ใน การเกิดมาเป็นมนุษย์นะ ส่วนพวกความสุขที่เราเคย ได้สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็น ความดีทั้งหลายอันนี้ก็เป็นวิปริณามทุกข์นะเป็นทุกข์ที่ เป็นความสุขที่ปรวนแปรอยู่ความสุขที่ปรวนแปรไม่เที่ยงแท้แน่นอน พระองค์จึงทรงตรัสว่าเป็นทุกข์เหมือนกันแต่เป็น วิปริณามทุกข์เป็นทุกข์ที่ ไม่ยั่งยืนเป็นสุขที่ไม่ยั่งยืนนะเป็นสุขที่ไม่ยั่งยืน อันนี้ก็เป็น หัวข้อธรรมะที่อาตมาได้นำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟัง ทีนี้ในวันนี้ก็ยังเป็นหัวข้อของ ชาติปิทุกขาอยู่นะแม้ความเกิด ก็เป็นทุกข์โยม นะ วันนี้เลือกเอาจากพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรค เล่ม1ภาค2ก็คือเล่มที่25นะโยม หน้า108อยู่ใน วชิราภิกษุณีนะ ว่าด้วยมาร รบกวนวชิราภิกษุณีญาติโยมก็ลองฟังดูนะว่า ในเรื่องนี้ภิกษุณีท่านจะแสดง ทุกข์ของการเกิดมา เป็นอย่างไรการเกิดมาเป็นทุกข์อย่างไร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้าวชิราภิกษุณีนุ่งแล้ว ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในกรุงสาวัตถีแล้วเวลาปัจฉาภัต กลับจากบิณฑบาตแล้ว เข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อพักกลางวัน ครั้นถึงป่าอันธวันแล้ว จึงนั่งพัก กลางวันที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้วชิราภิกษุณีบังเกิด ความกลัว ความหวาดเสียวขนพองสยองเกล้าและใคร่จะ ให้เคลื่อนจากสมาธิจึงเข้าไปหาวชิราภิกษุณีถึงที่พัก ครั้นแล้วได้กล่าวกับวชิราภิกษุณีด้วยคาถาว่า สัตว์นี้ใครสร้าง ผู้สร้างสัตว์ อยู่ที่ไหน สัตว์บังเกิดในที่ไหนสัตว์ดับ ไปในที่ไหนโอ้โหมีแต่สัตว์บุคคลเลยนะโยมเนี่ย ลำดับนั้นวชิราภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถา จะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ ทันใดนั้นวชิราภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาปใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียว ขนพองสยองเกล้าและใครจะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงกล่าวคาถา ครั้นวชิราภิกษุณีทราบว่านี่คือมารผู้มีบาป แล้วจึงได้กล่าว กับมาร ผู้มีบาปด้วย คาถาว่า ดูก่อนมาร เพราะเหตุไรหนอความเห็นของท่านจึงหวนกลับมาว่าสัตว์ ในกองสังขารล้วนนี้นะสัตว์ในนี้คือสมมุตินะโยมนะกองสังขารนั่นคือปรมัตถ์โยม นะอย่างเช่นสัตว์ว่าหญิงว่าชาย ว่าคนนั้นคนนี้ว่าไทยฝรั่งลาวยวนพวกนี้เป็นสัตว์ถือว่าเป็น ที่จริงเป็นเพียงสมมุตินะ สมมุติตามเชื้อชาติชนชั้นวรรณะอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงก็คือกองสังขารปรมัตถ์อันได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ เพราะเหตุไรหนอความเห็นของท่านจึงหวนกลับมาว่าสัตว์ในกองสังขารล้วนนี้ ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ เหมือนอย่างว่าเพราะคุมส่วนทั้งหลายเข้าเสียงว่ารถย่อมมีฉันใด เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังมีอยู่การสมมุติว่าสัตว์ย่อมมีฉันนั้น ความจริงทุกข์เท่านั้นย่อมเกิดทุกข์เท่านั้นย่อมตั้งอยู่และเสื่อมสิ้นไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าวชิราภิกษุณีรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง โยมตรงนี้ ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างโยม จะฟื้นความรู้สึกของ พวกเราหรือเปล่านะ <laughs> โดยปกติพวกเราก็เป็นพวกของมารอยู่แล้วเนาะเป็นบริวารของมารนะชอบมองเห็นว่า เป็นคนนั้นคนนี้ ที่นั่นที่นี่เป็นสัตว์เป็นบุคคล ก็พลอยให้แบ่งชนชาติเชื้อชาติ ศาสนา วรรณะนั้นวรรณะนี้ อันนี้ล้วนแต่ติดใน สมมุติบัญญัตินะโยมนะ ที่จริงท่านบอกว่าเนี่ย การเอา ชิ้นส่วนทั้งหลายมาประกอบกันเข้านะตัวถังก็ดีล้อก็ดีฝากระโปรงก็ดีเครื่องก็ดีประตูก็ดีพวงมาลัยก็ดีหลังคาก็ดีนะโยม เอาส่วนต่างๆมาประกอบ ล้อมอากาศเอาไว้ก็เรียกว่ารถฉันใดนะ ที่จริงรถนะไม่มีนะ รถไม่มีจริงรถเป็นเพียงแค่ชื่อนะ ถ้าเราแยกชิ้นส่วนออกก็จะเห็นแต่ล้อนะเห็นแต่ล้อตัวถังฝากระโปรง พวงมาลัยประตูเครื่อง อะไรอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ในแต่ละอย่างเนี่ยเราก็เอามาแยกชิ้นส่วนออกอีกนะ อย่างเช่นล้อเนี่ยเราก็สมมติเรียกว่าล้อเราก็มาแยกออกเป็นยาง เป็น อะไร เป็นยางนอก ยางใน หรือว่าเป็นกระโปะ นะกระโปะก็คือว่าตัวไม่รู้อาตมาเรียกถูกหรือเปล่านะ ตัวเหล็กที่เป็น ตัวล้อจริงๆอะโยม ที่ยาง หุ้มอยู่นะ ก็แยกออกไปอีกนะในยางก็แยกไปอีกว่าเกิดมาจากอะไรเอายางพารา ผสมน้ำกรด ผสมเชื้ออะไรก็แยกออกไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายก็เหลือแต่ปรมัตถ์นะ ไม่มีล้อจริง นะไม่มีพวงมาลัยจริงไม่มี ประตูจริงไม่มีตัวถังไม่มีรถจริงๆ เพียงแค่เป็นสมมุติเท่านั้นเองชั้นใดนะ เมื่อขันธ์ทั้งหลายมีอยู่ ขันธ์นี่คือสิ่งที่ประกอบ คุมอากาศไว้นะเช่นหนัง จะเป็นรูปขันธ์นะก็หุ้มเอาเนื้อเอาไว้เนื้อก็หุ้มกระดูก กระดูกหุ้มเยื่อในกระดูกนะซี่โครงทั้งหลายก็หุ้มตับไตไส้ปอดอยู่ซึ่งเป็นรูปขันธ์เนี่ย ยังติด คุมกันอยู่ล้อมอากาศอยู่ก็เรียกว่ารูปขันธ์ เรียกว่าคนนั้นคนนี้นะมีเวทนาเสวยอยู่ มีสัญญาจำได้มี สังขารปรุงแต่งมีวิญญาณที่ยัง เกิดดับทำหน้าที่ของธรรมชาติอยู่ก็เรียกว่าสัตว์บุคคลเป็น คนประเทศนั้นประเทศนี้นะศาสนานั้นศาสนานี้เป็นหญิงเป็นชาย เป็นครูเป็น อะไรพวกนี้พี่น้อง ล้วนแต่เป็นสมมติทั้งนั้นโยมตราบใดที่ขันธ์ทั้งหลายยังมีอยู่ ก็สมมติเรียกว่าสัตว์ฉะนั้นที่จริง มีทุกข์เท่านั้นที่เกิดเห็นไหมโยมที่เกิดมาตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ก็ดี สำหรับ สัตว์ที่เกิดในครรภ์นะหรือสัตว์ที่เกิดในไข่ก็พอ ออกมาจากไข่ก็ เรียกว่าทุกข์ออกมาแล้วนะหรือเกิดเป็น โอปาติกะ เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นสัตว์ในอบายนรกเปรตอสุรกายพวกนี้ ขณะที่ เกิดมาจากท้องแม่ถือปฏิสนธิ ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองทุกข์ ที่โผล่ขึ้นมาในวัฏสงสารโยม ท่านจึงได้บอกมารไปว่าเนี่ย มีทุกข์ เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ แม้เราที่ฟังธรรมะอยู่นี้นะก็เป็นทุกข์เท่านั้นนะโยมเสียงที่ได้ยินทางหูเนี่ย ก็เป็นทุกข์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะหู ที่ทำหน้าที่ได้ยินเสียงกระทบเสียงก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขันธ์ห้าที่ ยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ยก็คือความทุกข์ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แต่ว่าหากว่าเราไม่ได้ปฏิบัตินะเราไม่ได้กำหนดรู้ ไม่ได้กำหนดรู้ทุกข์ด้วยปริญญาสาม ที่อาตมาเคยบรรยายให้ฟังไปในตอนก่อนโน้นนะ ญาตปริญญากำหนดรู้ในสิ่งที่ควรรู้คือสิ่งที่มีอยู่จริงเป็นปรมัตถธรรมเป็นความจริงที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลนะด้วยญาตปริญญา ถอนสมมุติออกให้หมดถอนชื่อออกให้หมดนะเห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด ผลอันนี้นะเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด ทุกข์อันนี้เรียกว่าญาตปริญญาก็พิจารณาลงสู่ความไม่เที่ยงเกิดดับปรวนแปรชั่วคราว หรือว่าเป็นทุกข์บีบคั้นทนอยู่ไม่ได้ปฏิเสธความสุขเนี่ย เป็นอนัตตาหาสาระไม่ได้ไม่ได้เป็นใหญ่ในตัวเองไม่มีเจ้าของเป็นของศูนย์เนี่ย เนี่ยเรียกว่าตีรณปริญญากำหนดรู้ทุกข์ด้วยปริญญาสาม เมื่อเข้าใจชัดเจนก็ปหานปริญญาก็เกิดขึ้น ถอนอุปาทานว่าทุกข์เป็น ของเราเราเป็นคนทุกข์ทุกข์เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชาย เนี่ยเราไม่ได้เจริญ วิปัสสนาไม่ได้กำหนดรู้ทุกข์ด้วย ปริญญาสามเราก็เลยไม่รู้จักทุกข์นะเห็นว่าเป็นสุข เห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเหมือนกับพวกมารนะ ดังนั้นเราอาจจะเป็นเพื่อนของมารก็ได้โยมเป็นพวกของมารนะ ถ้ายังเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่เนี่ย ทีนี้พอเราได้ฟัง การ อธิบาย ของท่าน ภิกษุณีที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็คงจะเกิดปัญญาแล้วนะต่อไปจะไม่มองเห็นเป็นคนนั้นคนนี้ เป็นที่นั่นที่นี่นะเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ยมองเป็นปรมัตถ์ มองเป็นธาตุมองเป็นความสูญสลายมองเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งสิ่งหนึ่ง ตั้งอยู่ระดับไปนะใจก็ถอนอุปาทานได้โยม ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าวชิราภิกษุณี รู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ก็จบนะวชิราสูตรโยมอันนี้ว่าด้วย มีทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ นี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะโยม อุปนัยสูตรเล่มเดียวกันนะ ขออภัยนะตรงนี้ คนละเล่มนะอันนี้อยู่ในสคาถาวรรคเล่มที่1ภาคที่1คือเล่มที่24นะ สูตรที่โยมฟังมา เมื่อสักครู่นี้เป็นเล่มที่25โยม เรื่องราวเป็นอย่างไรโยมฟังดูนะ เทวดานั้นโอ้ตรงนี้ขั้นขึ้นเอาลัดเลยเพราะว่าปกติเนี่ยในวรรคนี้จะมีเทวดามาเฝ้า กล่าวปัญหาธรรมะในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า มากมายหลายองค์นะในสูตรก่อนๆท่านจะใช้คำว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะเทวดาแต่ละองค์ก็มาทูลปัญหาธรรมะ มากล่าวธรรมในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าทีนี้ตรงนี้ท่านก็ ไม่ได้เอานิทานมานะท่านย่อมาตรงนี้เลยว่า เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแล ได้กล่าวคาถานี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ชีวิตคืออายุมีประมาณน้อยถูกต้อนเข้าไปเรื่อย เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้วย่อมไม่มีผู้ป้องกันอันนี้เป็นความจริงนะโยมนะ บุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะพึงทำบุญทั้งหลายที่นำความสุขมาให้อันนี้ก็เป็นเจตนาดีนะ ของเทวดานะว่าพวกเราเกิดมาทุกคนล้วนแต่บาย คล้อยนะหรือว่า เดินทางไปสู่ความแก่ชราในที่สุดก็จะต้องตายไปเมื่อเห็นโทษของความตายอย่างนี้ ก็ควรรีบทำบุญเสียเพราะว่าบุญนั้นจะนำความสุขมาให้สมกับที่ ท่านตรัสว่าปุญญังชีวิตสัง ปุญญังสุขขังชีวิตสังขยมมหิ บุญนำสุขมาให้ในเวลาสิ้นชีวิตนะอันนี้เป็นความ คิดของเทวดาโยมแต่โยมมาฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าชีวิตคืออายุมีประมาณน้อยถูกต้อนเข้าไปเรื่อย คล้ายๆกับเทวดาพูดนะ เมื่อบุคคลถูกชราต้อนเข้าไปแล้วย่อมไม่มีผู้ป้องกันอันนี้ก็จริงเหมือนกันโยมบุคคลเมื่อเห็นภัยนี้ในมรณะ พึงละอามิตรในโลกเสียมุ่งสันติเถิด เห็นไหมโยมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสนี้เรียกว่าสูงสุดขั้นอุกฤษเลยโยมบรรลุเป็นพระอรหันต์ เข้าถึงมรรคผลนิพพานเลยนะพึงละอามิตรในโลกโยม อามิตรในโลกคืออะไรโยมที่โยมได้ฟังมาตั้งแต่ตอนก่อนนู้นนะ อามิตรก็คือกามคุณห้า ก็ดีหรือว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ที่เราไปมีอุปทานนั่นแหละโยมก็คือ สัตว์ก็ดีสังขารก็ดีที่เราทำให้เป็นที่รักยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นของเรา หรือว่าเราเป็นสัตว์เป็นบุคคลพวกนี้ก็คืออามิตรทั้งนั้นนะ สรุปโดยย่อคือว่ารูปเป็นอามิตรเวทนาเป็นอามิตรสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอามิตร นะ ให้ละความยึดมั่นหรือฉันทราคะในอามิตรและมุ่งสันติคือพระนิพพานเสีย สูงสุดเลยโยมไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกนะไม่ต้องมาสุขในสวรรค์เหมือนกับที่เทวดาแนะนำมานะโยมนะเทวดาบอกว่าเกิดมาก็จะต้องตายเนี่ย รีบทำบุญนะจะได้มีความสุข ถึงจะมีความสุขแต่ความสุขนั้นก็เป็นวิปริณามทุกข์ เป็นความสุขที่ปรวนแปรความสุขที่ไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง พระองค์จึงไม่ทรงสรรเสริญนะ สรรเสริญความสุขที่เป็นอมตะเลยโยมคือพระนิพพานอมตะ เป็นนิรันดรว่างั้นเถอะโยมเมื่อเข้าถึงแล้ว ก็ความเกิดแก่เจ็บตายก็เข้าไปไม่ถึงนะ เราจะเข้าถึงตรงนั้นได้ก็ต้องละอามิตรเลย ละฉันทราคะในอามิตร ในอารมณ์ทั้งปวง ตรงนี้ ท่านก็ขยายนะ ก็เมื่อว่าโดยปรมัตถ์ขณะแห่งชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายน้อยมากท่านบอกว่านั้นนะ โดยปรมัตถ์นะโยมนะ แต่จริงเรามองโดยสมมุติบัญญัติว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมีอายุ10 ปี20 ปี30 ปี40 ปีหรือว่า60 70 90 100 ปีแล้วก็ตายไปชาติหนึ่งอายุ90 ปี เราพูดโดยสมมุติบัญญัติว่าสัตว์ตายอายุ90 ปี อายุ70ปี60ปี50ปีเป็นต้นนี่พูดโดยสมมุติว่าคนนั้นตายคนนี้ตายนะ อายุยืนเท่านั้นเท่านั้นปี แต่ว่าโดยปรมัตถ์ท่านบอกว่าเนี่ย ขณะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยมากเกินที่จะเปรียบ คือสักว่าเป็นไปเพียงจิตเดียวเท่านั้น ว่าโดยปรมัตถ์ขณะมี3คืออุปาทขณะ ฐีติขณะภังคขณะ อุปาทะคือเกิดขึ้นนะฐีติตั้งอยู่ภังคะดับไปโยมชั่วขณะเดียวนะ ไม่ถึงเสี้ยววินาทีโยมขณะของจิตที่ ดวงหนึ่งดวงหนึ่งที่เกิดขึ้นรักษาขันธ์ห้านี้อยู่เนี่ย ท่านบอกว่าในร่างกายที่เป็นที่อาศัยเกิดของจิต เรียกว่าวัตถุรูปนะโยมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดของพระอภิธรรมโยมที่ไม่ได้เรียนอภิธรรมเนี่ย อาจจะนึกไม่ออก คือจิตในขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นทีละหนึ่งขณะ เกิดดับเกิดดับอย่างรวดเร็วเหมือนกับไฟกระพริบที่เกิดดับเกิดดับอย่างรวดเร็วนะ อย่างนี้ว่าเหมือน ภาพที่เราสร้างด้วย โปรกราฟิกโยมที่ว่าในคอมพิวเตอร์นะมันจะมีจุดเล็กๆเกิดดับเกิดดับอย่างรวดเร็วจนมองเป็นภาพคนโน้นคนนี้นะที่จริงเป็นจุดเล็กๆที่เกิดดับติดต่อกันนะ แต่จิตเกิดดับเร็วมากกว่านั้นอีกโยมนะท่านบอกว่าลัดนิ้วมือหนึ่งเนี่ย เกิดดับไปถึงแสนโกฏขณะ เนี่ยโดยปรมัตถ์แล้วเนี่ยชีวิต เป็นไปเพียงแค่ดวงจิตเดียว จึงชื่อว่าน้อยเพราะความที่ชีวิตนามนั้นเป็นของ เป็นไปกับด้วยขณะ อุปมาด้วยล้อแห่งรถ แม้เมื่อหมุนไป ย่อมหมุนไปโดยส่วน แห่งกงรถหนึ่งเท่านั้น ที่ความดับความเร็วรอบนะโยมนะ แม้เมื่อหยุดอยู่ก็ย่อมหยุดอยู่โดยส่วนแห่งกงรถ หนึ่งนั่นแหละนะ รอบหนึ่งหมุนไปรอบหนึ่งหยุดอยู่อย่างเนี้ย ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปในขณะ แห่งจิต ดวงหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน ครั้นเมื่อจิตดวงนั้นสักว่าแตกดับไปท่านก็เรียกว่าสัตว์ตายเหมือนคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าอตีเต จิตตคเนชีวิตถะเป็นต้นนะ แปลว่าในขณะ จิต ในขณะแห่งจิตอันเป็นอดีตบุคคลชื่อว่าเป็นอยู่แล้ว มิใช่กำลังเป็นอยู่คืออดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะตรงนี้ มิใช่จักเป็นอยู่ก็คืออดีตไม่ใช่อนาคตนะ ในขณะแห่งจิต อันเป็นอนาคต บุคคลชื่อว่าจักเป็นอยู่มิใช่เป็นอยู่คืออนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน นะ มิใช่กำลังเป็นอยู่ ขออภัยนะ ในขณะแห่งจิตอันเป็นอนาคต บุคคลชื่อว่าจักเป็นอยู่มิใช่เป็นอยู่แล้ว อนาคตไม่ใช่อดีต มิใช่กำลังเป็นอยู่อนาคตมิใช่ปัจจุบันโยม ในขณะแห่งจิตอันเป็นปัจจุบันบุคคลชื่อว่ากำลังเป็นอยู่เห็นไหมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจิตขณะเดียวกำลังเกิดขึ้นนะ มิใช่เป็นอยู่แล้วคือปัจจุบันไม่ใช่อดีต มิใช่จักเป็นอยู่ปัจจุบันไม่ใช่อนาคตเนี่ยอยู่ จิตนั้นตั้งอยู่เพียงแค่ขณะเดียว เกิดดับเกิดดับเกิดดับลักษณะอย่างนี้ ชีวิตตังอัตตภาโวจะ สุขะทุกขาจะเกวลาเป็นต้นชีวิตอัตภาพ สุขและทุกข์ทั้งหมดประกอบด้วยจิตดวงเดียว ก็คืออุปาทะฐิติภังคะที่เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ อารมณ์สุขก็ดีอารมณ์ทุกข์ก็ดีแล้วก็ดับไปนะ ขณะของจิตนั้นย่อมดับไป เร็วพลัน เยนิรุทธามารันตัสสะติฏฐมานัสสะวาอิทะเป็นต้นนะโยม จิตเหล่าใดของสัตว์ที่กำลังดำรงอยู่เนี่ยขณะเนี้ยพวกเรามีชีวิตอยู่เนี่ย หรือกำลังตายแตกดับไปแล้วในประวัติการนี้จิตเหล่านั้นทั้งหมด หาได้กลับมาเกิดอีกไม่นะจิตอันไหนดับไปแล้วก็ดับไปเลยนะ เหมือนกับน้ำที่ไหลไปสู่ ทะเลเนี่ยมันก็ไหลไปเลยไม่ย้อนกลับมามีแต่ของใหม่ผ่านมา กลายเป็นของเก่านะ คล้ายๆวันที่ผ่านมานี่มันจะไม่กลับมาเป็นปัจจุบัน นะมันจะมีแต่วัน ใหม่ผ่านมาเป็นปัจจุบันและกลายเป็นอดีตเนี่ยไหลไปไหลไปไม่ย้อนกลับฉันใดจิตที่เกิดดับแล้วเนี่ยก็แตกดับไปไม่ย้อนกลับมาเกิดใหม่ ฉันนั้นโยม แม้ขันธ์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนั่นคือเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณรูปทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะ ค่อยๆดับไปดับไป อนิพพัตเตนะ นะชาโตเป็นต้นนะเพราะ จิตไม่เกิด สัตว์โลกก็ชื่อว่าไม่เกิดจิตเป็นปรมัตถ์นะโยมนะแต่เราสมมุติจิตเกิดขึ้นมาว่าเป็นสัตว์เป็นคนนั้นเกิดเป็นหญิงเกิดชายเกิดไทยเกิดฝรั่งเกิดเป็นต้น เพราะจิตเกิดขึ้นเฉพาะหน้า สัตว์โลกก็ชื่อว่าเป็นอยู่เพราะความแตกดับ แห่งจิต สัตว์โลกจึงชื่อว่าตายแล้วนี่คือที่จริงจิตแตกดับนะ ไม่ใช่คนแตกดับไม่ใช่สัตว์แตกดับโยมแต่เราไปสมมุติว่าเป็นสัตว์แตกดับสัตว์ตายอย่างนี้เป็นต้นคนนั้นตายคนนี้ตาย พ่อตายแม่ตายสัตว์ตาย นี้เป็นบัญญัติเนื่องด้วยปรมัตถ์ อันนี้ก็ คงพอเข้าใจให้แยกออกระหว่างปรมัตถ์บัญญัติเวลาก็หมดลงแล้วโยมเนี่ย เดี๋ยวจะมาอ่านตรงนี้นิดหนึ่งนะโยมนะ ท่านบอกว่าเทวดา เนี่ย มากล่าวบอกว่าลำดับนั้น พระผู้มีพระเจ้าทรงดำริว่าก็เทวดานี้ย่อมกล่าววัตตกถาถ้อยคำอันเป็นไปในวัตตะนะคือสนับสนุนส่งเสริมให้ คนเวียนว่ายตายเกิดในวัตตะนะแต่ไม่ใช่ว่าบุญนะไม่ดีนะโยมนะบุญนะดีให้เกิดความสุข แต่ว่ามันก็ยังเป็นวัฏฏะสงสารอยู่พระองค์จึงทรงดำริว่าเนี่ยเป็นคาถาที่ไม่เหมาะสมนะอันไม่เหมาะสม เมื่อจะทรงแสดงวิวัตตกถาแก่เทวดานั้นจึงตรัสพระคาถาที่สองว่าที่โยมฟังไปในพระคาถาที่สองนะว่าบุคคลผู้ เห็นภัยในความตายนี่ก็ควรที่จะละโลกามิตรในโลกมุ่งสันติ ควรจะมุ่งสันติก็คือพระนิพพานโยม นะโลกามิตรโลกามิสังได้แก่โลกามิตรนั่นคือธรรมะที่เป็นไปในภูมิสามท่านบอกในกามภูมิรูปภูมิ อรูปภูมิเป็นต้นนั่นคือธรรมะที่เป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนั่นแหละหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อาตมาได้บรรยายไปแล้วนะ บทว่าสันติเปกโขอธิบายว่ามุ่งอยู่ต้องการอยู่ปรารถนาอยู่ซึ่งสันติอันยั่งยืนกล่าวคือพระนิพพานโยมดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนะคือไม่ต้องเกิดนะภพภูมิใด เวลาหมดลงพอดีนะโยมนะโยมพิจารณาเอาเองก็แล้วกันเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร